สวัสดีครับผม Profile in Studio นะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัว Drum Trigger ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ พี่น้องชาวนักดนตรี ชาวเครื่องเสียง รถแห่ นะครับ มี ทดสอบว่าจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ใน sound module Drum Trigger รุ่น ยามาฮ่า TMX นะครับ มาทดสอบให้ฟังแต่ละเสียงกันเลยนะครับว่า จะมีซุ้มเสียง character เป็นอย่างไรนะครับ เจ้าตัว Drum Trigger sound module นี้จะเป็น sound module ที่ใช้ทำเพลงในยุคสมัย 60 70 80 ยุค 60 70 80 90 นะครับ อยู่ในตำนานอีกตัวหนึ่งลองไปฟังเสียงดูครับนำมาฟังให้พี่น้อง รีวิวให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเชิญครับ ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เจ้าตัว Yamaha TMX Drum Trigger Module นะครับสำหรับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จะให้ฟังว่าเสียง เขาทำออกมาดีแค่ไหนนะครับ ก็จะเป็น rack 2U นะครับ มี out อยู่ 4 out มี main 1 2 แล้วก็ aux นะครับ 2 เป็น 4 output นะครับ ก็จะมี kick snare hi-hat tom 1 2 3 4 5 6 7 8 สามารถไป trigger กับกลองชุดได้นะครับ ใช้เสียงที่มีอยู่ใน sound module ตัวนี้ ไป mix รวมกับ sound กลองสดเราได้แล้วแต่ใครจะเอาไปประยุกต์นะครับ ลองมาฟังเสียงดูนะครับ โปรแกรมที่1นะครับ ผมก็จะใช้ สัญญาณ MIDI ออกจาก โปรแกรม Cubase นะครับ ต่อสาย MIDI มา in เอาจาก interface นะครับ MIDI เอามาที่ in ที่ sound module ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณเสียงออกไปทาง interface นะครับ ลองฟังดูครับ โปรแกรมที่1นะครับ เสียงจะแน่นมากเลยครับ เป็นอะไรที่ peak สูงแล้วก็มี range ของเสียงที่สูงมาก สำหรับ sound กลองรุ่นนี้นะครับ ไปโปรแกรมที่2ครับ 02 นะครับ ก็เป็น in lock ที่ผมตั้งไว้นะครับ snare tom ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบแห้งๆ สไตล์แบบวินเทจวินเทจ แต่ยังคงความหนาชัดนะครับของกลอง โปรแกรมที่3เป็นแจ๊สนะครับ in jazz นะครับ ผมได้ตั้งเอาทอมแจ๊สมาใส่ แจ๊สนะฮะ อันนี้เทคโนครับ เสียงเทคโน เสียงกลองเทคโน เดี๋ยวผมจะลองปิดทอมบ้าด้วยนะครับ ปิดทอมบ้าแล้วให้ฟังแบบสดๆดู ปิดคองก้าไปนะครับ เทคโนผ่านไป เสียงแบบแรป แบบแรปนะครับ เฮาส์นะครับ แบบเฮาส์ เฮาผ่านไปแจ๊สอีกรอบหนึ่งครับ แบบแจ๊ส preset แจ๊ส ต่อไปเป็นเสียง preset R&B นะครับ โปรแกรมที่ 10 เสียง ballad ครับ โปรแกรม preset ballad นะครับ เสียงแบบ funk ลาตินนะครับ โปรแกรมที่ 12 Preset Yamaha TMX Drum Trigger Module แบบร็อกนะครับ T-Rock T Studio Preset แบบ Studio เป็นงานวิจัยของ ยามาฮ่า นะครับ ยุค 60 ยุค 60 70 นะครับ T แบบเมทัล T เทคโน เสียงกลองหนาใหญ่ชัดนะครับ ทุกเม็ด สุดยอดจริงๆเสียง T-Pop นะครับ T-Pop โปรแกรม preset ที่ 18 House T House แต่ละโปรแกรมแล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เอาเสียงกระเดื่อง เสียงทอม เสียง snare แต่ละเสียงเปลี่ยนเสียงได้แล้วก็ save เป็น preset ของเราได้นะครับ T House ผ่านไป โปรแกรมที่ 22 ballad T-Funk ลาติ ติน 20 NL MIDI NL MIDI ต่อไปอาราทีลาตินนะครับ ก็ประมาณ 20 กว่า เสียงนะครับ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์มี TY T-Lock นะครับที่ตั้งไว้ user เดี๋ยวผมลองเปิดทอมอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิด conga ก็เป็นสีสันของ เดี๋ยวจะลองเปิดแต่ละ เสียงให้ดูนะครับให้ฟังว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ละเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดมิดี้ตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะเคาะให้ฟังว่าเสียง กระเดื่องแต่ละเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาที่ หน้านะครับแต่ละเสียงเขาจะให้เสียงอะไรมาบ้างนะครับสามารถตั้งพิษ ความดัง volume pan นะครับตัวนี้ metal เสียง เดี๋ยวนะครับผมจะกดให้ ฟังแต่ละเสียงว่าเสียงกระเดื่องมันจะออกยังไงบ้างนะครับ กระเดื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อยแท้ละ ทำไมถึงเบาจังเลย เดี๋ยวนะ เสียงอ๋อจะไปออกที่ ให้กระเดื่องนะครับเสียงกระเดื่องก็จะไปออกที่ คลิกนะครับก็จะมีเสียงต่างๆ กดตรงนี้ก็ได้ครับ18 ได คลิกไดเมเปิลนะครับ01 00 คลิกไดเฮฟวี่นะครับ01คลิกไดเมเปิล คลิกได24 18แล้วก็24นะครับ T01 คลิกได T1 Kick dry T2 แจ๊ส1นะครับ เดี๋ยวโฟกัส แจ๊สนะครับ แจ๊ส2 kick ballad นะครับ BB B ballad นักคิด นักคิดนะครับ kick stack นะครับ N stack kick room 1 kick room 2 kick 18 room นะครับ RM kick 24 RTC นะครับ kick hall A kick hall B นะครับ ก็จะเป็นเสียงสไตล์ เสียงคลิกแบบต่างๆนะครับ kick hall C kick light kick gate 1 kick gate 2 kick โปรแกรม 1 kick โปรแกรม 2 นะครับ น่าจะเป็น 18 gate นะครับ flat gate นะครับ kick flat gate kick little gate นะครับ B B BD Bass Drum King นะครับตัวนี้ kick techno kick analog kick ambient kick dance kick dance 2 kick analog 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 jazz นะครับ analog jazz jazz techno นะครับ N Whoop analog NZ N ANG นะครับ ANG NG Analog Rim Concert นะครับ Halo นะ Holo Lab LR Talk B Screen นะครับ ก็จะมี 40 กว่าเสียงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียง snare ไปแล้วครับ นี่คือเสียง กระเดื่องนะครับที่ได้จาก เราฟังเสียง snare ดู snare ก็เยอะเหมือนกันนะครับ snare 95 965 wood นะครับ snare wood snare brass piccolo snare wood ได MT ได piccolo L สแปง woody big jazz 137 พลันนะครับ Power Maple High Pop Test High PMP Gate Piccolo Snare นะครับน่าจะเป็นตัวนั้น Snare Gate 1 Gate 2 Gate 3 โปรแกรม C RV Pick Room 1 Room 2 Room 3 Room 4 REV 1น่าจะเป็น Reverb นะครับ Snare Reverb 1 Reverb 2 Reverb 3 Reverb 4 Analog นะครับ Ambient Techno นะครับ Snare Techno Snare Analog 1 Analog 2 Big Analog นะครับ WAA A Pink นะครับ A Pink Analog Reverb Rim 1 Rim 2 Bass นะครับ Bass High Hit นะครับ Bass Tap นะครับก็จะมี40กว่าเสียงนะครับแต่ละเสียงไล่ไปเรื่อยๆนะครับเสียงทอมก็จะมี tom power tom rim นะครับแล้วก็มีทอมอิเล็กทรอนิก มีอยู่ 4-5 ชุดนะครับ6ชุด สำหรับ รีวิวเสียงนะครับเจ้ายามาฮ่า TMX นะครับ drum module ก็ รีวิวให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับสำหรับเพื่อนนักดนตรี หรือว่าเพื่อนที่ต้องการหา sound แบบยุค 60 นะครับ ยุค 70 60 70 80 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เอาลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีคอมเมนต์ดีๆก็ แนะนำกันเข้ามาทางข้อความนะครับแนะนำคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับคลิปรีวิว เครื่องดนตรีนะครับเป็น sound module sound จำลองเสียงกลองของ ยามาฮ่า รุ่น ยามาฮ่า TMX Drum Trigger Module นะครับก็เป็น sound เสียงกลองยุค 70 นะครับบอกในคู่มือว่ายุค 70 ซุ้มเสียงหนานะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับอยากให้รีวิวเสียงอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมอินสตูดิโออาจารย์อินลาไปก่อนในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับ